กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน จัดงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดอ่างทอง นำสินค้าอุปโภคบริโภค สิบ หมวดกว่า ห้าร้อย รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ สินค้าชุมชนในจังหวัดอ่างทอง และสินค้าจังหวัดชายแดน มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ และเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้า และเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดอ่างทอง รวมทั้งส่งเสริมเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดน ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการจัดงานเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายภารกิจของกระทรวง ทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยได้มอบ เจ็ด นโยบายสำคัญ ภายใต้แนวทาง Quick Big Win ที่มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจโดยเร็ว พร้อมสร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืน และเน้นการทำงานของกระทรวงต้องยึดหลัก ร่วมมือโปร่งใส ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด และได้กำหนดแนวทางการทำงานให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อดูแลค่าครองชีพประชาชน ตลอดจนเศรษฐกิจชายแดนไทยกัมพูชา โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิต กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายธุรกิจ ผู้ประกอบการรายกลางและรายย่อย ผู้ประกอบการจังหวัดอ่างทอง จังหวัดพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เจ็ด จังหวัด และพื้นที่ใกล้เคียง นำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายในราคาพิเศษ
ค่ะก็งานในวันนี้นะคะงานธงฟ้าธงฟ้านะคะ ธงฟ้าชายแดนนะคะก็เป็นนโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งจัดโดยกรมการค้าภายในนะคะซึ่งเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเพื่อหวังผลมุ่งผลสัมฤทธิ์ในในเร่งด่วนนะคะของกรมการค้าภายในซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งในเจ็ดนโยบายของท่านสุภจีนะคะสุธรรมพันธ์นะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะอันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งนะคะเพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็งานนี้นะคะก็มีทั้งหมดนะคะเจ็ดจัดขึ้นนะคะสามวันนะคะก็มีวันนี้นะคะก็คือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะอันนี้นะคะ ก็ต้องเชิญชวนนะคะผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนทุกท่านเลยนะคะก็มาร่วมกิจกรรมนะคะงานธงฟ้าชายแดนของเรานะคะสินค้าก็จะมีหลากหลายนะคะก็จะมีสินค้านะคะจากผู้ประกอบการของจังหวัดชายแดนนะคะเจ็ดจังหวัดนะคะทางที่มีผลกระทบจากทาง ผลกระทบจากชายแดนกัมพูชานะคะอันนี้ก็จะมาร่วมกับเราด้วยนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการของจังหวัดอ่างทองเรานะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ ผู้ประกอบการจากห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะแล้วก็เทรดเดอร์นะคะก็มาจัดรายการนะคะลดราคานะคะสูงสุดนะคะ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้นะคะก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะค่ะก็มีสินค้าไฮไลท์นะคะก็มีสินค้าไฮไลท์ก็จะมีในเรื่องของไข่ไก่นะคะน้ำมันพืชแล้วก็ข้าวสารนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะอันนี้ก็เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ในส่วนของจังหวัดอ่างทองนะคะอาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะคะในในหลาย ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยจะไม่มีงานแบบนี้ แต่ว่าทางในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเราเนี่ยเราก็จะมีจัดกิจกรรมในเรื่องของธงฟ้าขนาดย่อยขนาดเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อเดือนที่ผ่านไปเราก็จัดไปสองครั้งเพื่อเยียวยาในเรื่องของผู้ประสบภัยไปนะคะที่ ที่อำเภอป่าโมกแล้วก็อำเภอไชโยนะคะเราจัดไปแล้วสองครั้ง แล้วก็จะมีการจัดอย่างต่อเนื่องอีกนะคะ ทุกเดือนนะคะของจังหวัดอ่างทองเรานะคะ ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็จะมีสินค้าไฮไลท์ก็อย่างก็จะมีน้ำตาล มีข้าว แล้วก็มีน้ำมันพืช แล้วก็มี มีไข่ไก่นะคะ ที่จะเป็นไฮไลท์ของเรานะเราก็จะมีจัดทุกเดือนเช่นกัน แล้วก็เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงที่ผู้ ประชาชนนะคะได้รับผลกระทบในในเรื่องของอุทกภัยนะคะอันนี้เราก็จะมีจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้ ต้องขอเชิญชวนนะคะ ประชาชนทุกท่านนะคะ ชาวจังหวัดอ่างทองนะคะ มาร่วมนะคะจับจ่ายใช้สอยในราคาในราคา ในสินค้าราคาประหยัดนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าธงฟ้าชายแดนนะคะ ก็งานของเรานะคะก็จะมีนะคะวันที่ เจ็ด แปด เก้า นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มาช็อปได้เลยนะตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สองทุ่มนะคะ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองเรานะคะค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ